สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องชาเขียวมะนาว Channel นะคะ คลิปนี้เราจะมา แพ็คหูฟังนะคะ ที่ว่าจะส่งไปให้ครูบอยตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ได้ส่งคือพอดี ได้โอกาสพอดีครูก็ได้กลับไปบ้านที่กำแพงเพชรพอดีนะคะ ก็เลยได้โอกาสที่จะแพ็คส่งให้ครูบอยนะคะ ไปเลยค่ะมาแพ็คด้วยกันเลย ที่แพ็คเพราะว่าที่เปาคราวก่อนที่เปาบอกว่าเปาใช้แล้วเขาไม่มีเสียงนะทุกคนเนาะเราก็เลยต้อง แพ็คกลับไปให้ครูไปเทสก่อนว่าใช้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนที่ครูจะส่งมาก็ใช้ได้แต่มาถึงเปาแล้วมันใช้ไม่ได้นะทุกคน เอาลงเลยดีไหมเออเอาลงเลยเนาะ ก็ไม่เป็นไร ของเปาเปาจะแพ็คให้เขา เคลือบเคลือบกับกล่องให้หมดเลยเพราะว่ากล่องจะได้ไม่บุบนะคะทุกคน เห็นไหมคะบีบยังไงเขาก็ไม่บุบค่ะเพราะว่าเรา ติดสกอตเทป ไว้รอบเลยเราก็มาปริ้น ชื่อที่อยู่ของครูนะคะ <coughs> ต้องไปคัดลอกมาก่อนนะคะทุกคน โอเคคัดลอกเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเข้าในแอป เครื่องปริ้น ต้องรอสักครู่นะคะ พอได้มาปุ๊บเราก็มาวางนะคะ คุณปัณศักดิ์นะคะ เรืองวง ลานกระบือ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือชื่อที่อยู่ของครูบอยนะคะทุกคน แล้วปอก็จะปริ้นของอาเปาด้วย ชื่อที่อยู่ผู้ส่ง ตัวใหญ่ไปไหม ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้เล็บยาวขึ้นแล้ว แกะง่าย แล้วก็แปะลงไปที่กล่องไปเลย แล้วเราก็แกะของตัวเองแปะไปเลยฝั่งนี้นะคะทุกคน เรียบร้อยค่ะ เตรียมเอาไปส่งที่ เอ็กซ์เพรส ค่ำนี้ แต่ก็คงจะเป็นรอบส่ง สิบโมงเช้าของพรุ่งนี้ เพราะว่าเราไปช้าก่อนการเขาปิดทำการ ส่วนวันนี้ได้ปิดพระนะคะ ของเมื่อคืน แพ็คเรียบร้อยไปละ ต้องส่งให้ลูกค้า ต้องเกตด้วย ถ้าปิดวันละองค์สององค์เหรียญสองเหรียญก็ยังดีนะคะทุกคนเนาะ ดีกว่าไม่ได้ปิดเลยเนาะ เรียบร้อยนะคะ ขอปริ้น ชื่อที่อยู่ เฮ้ยเขาทักมาพอดีเลยค่ะบอกว่าขอเลขพัสดุหน่อยพวกเราเพิ่งแพ็คของ ป้าบอก ปิดเมื่อคืนต้องส่งวันนี้พัสดุมันต้องได้พรุ่งนี้ใจร้อนแท้ ลูกค้าทวงแหละ แล้วเราก็ ปิดเหมือนเดิมค่ะทุกคน เขาอยู่ตรงนี้เองนะทุกคนเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเองเนี่ยแต่เขาทวงแล้วอะ อ๋อมีสองฝั่ง ถ้าเราอยากให้เขาเป็นหยักๆเราต้องดึงไปฝั่งโน้น ถ้าเราอยากให้เขาตรงก็ดึงฝั่งนี้ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เตรียมส่งพร้อมกันกับของครูนะคะ พัสดุวันนี้สอง ชิ้น ยังไงก็คลิปนี้อาเปาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามรบกวนกดติดตามให้อาเปาเพื่อเป็นกำลังใจให้อาเปาทำแล้วก็สู้ ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้อาเปาขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ